ผมเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาเนาะไม่ได้ยึดติดกับเครื่องสำอาง เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีโอกาสมาใช้ Freeze เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกไม่เพียงเฉพาะตัวเรานะครับ มันเป็นความรู้สึกมันจะเพิ่มคุณค่าทางจิตใจอ่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนได้ลองใช้ได้ลองทานดู ซึ่งเป็นเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับที่ดรออยไปอยู่อังกฤษเพื่อไปเรียนเอาเทคโนโลยีตัวนี้
ธีมของเราแน่นอนว่ามันต้องเกิดจากงานวิจัยอยู่แล้ว พอเกิดจากงานวิจัยเสร็จผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องพิสูจน์ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้หลายๆศาสตร์หลายๆองค์ความรู้ร่วมกัน Top Earn เทคโนโลยีเป็นศาสตร์แห่งการชะลอวัยของเราเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด ศาสตร์ การย้อนวัยเนี่ยมันต้องทำให้สุขภาพเราดีด้วย เราก็เลยให้คำนิยามว่า Beyond Health and Aging คือการดูแลเพื่อกลับมาใช้ชีวิต ย้อนกลับไปเป็นคนที่มีสุขภาพดีอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ T วัน ที เอ็ม ค่ะ มีผลิตภัณฑ์ Freeze นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำให้คุณย้อนวัยกลับคืนสู่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวดูแลสุขภาพให้สวยจากภายในสู่ภายนอกเลยนะคะ
ความงามต้องมาจากภายนอกและภายใน ก่อนที่เราจะสวยเราต้องแข็งแรงก่อนนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องดูแลตัวเอง ต้องกินต้องใช้ของที่มีประโยชน์ แล้วตอนนี้ทานทุกตัวของดรออย แล้วก็ข้อสำคัญคือต้องนอนให้อิ่ม เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยหลังจากที่พี่น้องกลับไป ก็จะไปทดลองใช้ชุดบำรุงความงามของดรออย
ตอนนี้อายุ ห้าสิบสอง แล้วนะคะ แต่ว่าต้องดูแลตัวเองนะคะ ต้องบอกว่ากระบวนการหรือผลิตภัณฑ์ชะลอวัยของดรออยเนี่ย เท่าที่ตัวเองสัมผัสมาเนี่ย ราคาถูกมากและประสิทธิภาพเนี่ยครอบคลุมถึง เจ็ด กระบวนการกันเลยทีเดียว น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมเรื่องของ anti aging มากที่สุดในประเทศไทย ยังไงเชิญชวนมาลองศึกษาดูนะคะ แล้วใช้แล้วก็เยี่ยมมากๆ ได้ผลภายในคืนเดียวเลยค่ะ
กลุ่ม Freeze ชุดย้อนวัยนวัตกรรมที่เรารอคอยกันมาเนิ่นนานนะครับ วันนี้ออกมาแล้วชุดทดลองนะครับ เป็นอีกชุดหนึ่งที่เรามั่นใจว่าวันนี้เราจะกลับไปสู่ความเป็นหนุ่มสาวขึ้นอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ
เขาทักว่าแก่ก็เราก็ จริงๆอ่ะ ใจอ่ะยังหนุ่มอยู่พอแก่ปุ๊บโอ้โหเราก็อยากทำหน้าให้มันอ่อนเยาว์ลงครับ
ตัวของ Freeze นี่นะคะก็คือมั่นใจในงานวิจัยค่ะ อยากมาใช้ว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงยังไงค่ะ
เย้